สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้มีเกร็ดเล็กๆมาฝากนะครับ ที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ หรือใครที่รู้อยู่แล้วก็ เอ่อไม่เป็นไรนะครับ อันนี้อ่าผมจะมาแนะนำมาเป็นแนวทางให้สำหรับท่านที่ยังไม่รู้เนาะ นะครับเอ่อเวลาเราใส่ลายเข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้าลายมันกลับอย่างนี้เนี่ย นะครับ วิธีการกลับลายเนี่ยง่ายๆนะครับเคลียร์เมาส์ก่อนนะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะฮะพอมันขึ้นเป็นเส้นแบบนี้มาให้กด reverse ตรงนี้นะครับ อ่า ลายก็จะกลับวิ่งมาแบบนี้ละ ทีนี้นะครับ หลังจากลายกลับวิ่งมาแล้วเห็นตรงช่องว่างตรงนี้ไหมนะครับ มันมีช่องว่างอยู่เนี่ยตรงนี้เนี่ย แล้วเราจะทำยังไงให้ลายมันดูเต็มเห็นไหมตรงที่ผมวงกลมเนี่ย นะครับอ่ะก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ลายนะครับ แล้วก็ ทำการเคลียร์ node นะครับที่มันเยอะๆนะครับอ่ะ ก็ง่ายๆก็ทำการกด Ctrl ค้างไว้แล้วดึงลงมานะครับ ดึง node ลงมานะครับ ให้ลายมันมาเต็มตรงนี้นะครับ ไอ้ที่มันเลยไปไม่ต้องสนใจนะครับ ปล่อยมัน นะครับอ่ะทีนี้ลายมันอาจจะเต็มเกินไปนะอ่ะเราทำการลดมันสัก สักศูนย์จุด สักสองจุดจุดสี่ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ พอเราได้ลายประมาณนี้แล้วไอ้ส่วนที่มันล้นเนี่ยปล่อยมันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ แล้ว ทำแล้วเนี่ยเราจะได้ลายเราจะได้ดูเต็มไม่ดูว่างนะครับ อ่ะทำการเคลียร์เมาส์นะครับ ทีนี้ก็ทำการคลิกขวานะครับ กด Break Attic Media นะครับ แล้วก็ลบเส้นแดงๆทิ้งไปก่อนนะครับ ลบเส้นแดงทิ้งไปนะครับ ทีนี้ ให้คลิกที่ลายนะครับ ที่เราเบรกไปแล้วเนี่ยมันกรุ๊ปกันอยู่ใช่ไหมให้เราคลิกที่ลายนะครับ แล้วกด shift ค้างไว้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดที่ขอบสีเขียวที่เราสร้างกั้นไว้นะครับ แล้วถ้า คลิกแล้วเนี่ย นะครับ กดที่ลายกดที่เส้นสีเขียวแล้วกด shift ค้างไว้ด้วยนะนะครับ แล้วเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดอันที่สามนะครับ N ฟังก์ชัน insert นะครับ หรือถ้าใครมีปลั๊กอินตรงนี้นะครับ ให้กดคำว่าตัดรูปภาพก็ได้ นะครับ คลิกเลย นะครับ พอเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ย เราเอาเมาส์จิ้มด้านนอกตรงลาย จิ้มที่ลายด้านนอกนะ แล้วลบทิ้งไปเลยนะครับ มันจะมีเส้นลายอยู่ด้านในเนาะทำการคลิกที่ลายด้านในนะครับ เราก็จะได้ลาย แล้วก็กดปิดเส้นไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ลายของเราก็จะดูเต็มเห็นไหมจากที่มันว่างๆอยู่นะครับ อ่า หลายๆคนอาจจะมองข้ามเนาะ แต่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราวางลายให้มันดูเต็มมันก็จะดูสวยงามเห็นไหมครับ ทีนี้ลายมันก็จะเต็มละนะมันจะเต็มทุกส่วนเลย นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ